สวัสดีครับ
ค่ะ
อีสานบ้านหนองฮีครับ
อีสานบ้านหนองฮี
มื้อนี้กินข้าวสวย
เขา
ข้าวข้าวสวยก็คือข้าวเที่ยง
เขาบ่าย เขาเที่ยง
มี ตำไทยตำบัก
ตำแตง
ตำเตียง แล้วก็ที่ที่เด็ดก็คือนี่แคบหมู
แคปวัว
แคบงัวมันนะมาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
บ่เคยกินจักเทื่อสิมาลองเบิ่งแล้วก็มีปลาทอด มามามาแซ่บๆมือสั่นแล้ว
แกะเบิ่ง ให้แกะ
แกจะไปแกจังซั่นมันนานได้กินแกกับมือสินี่ ก่อนอื่นนี่นะ สิมันบ่เคยกินก่อนนี่
แคบหัว
แคบงัวมันนะหนังงัวนี่แหละโอ้ หอมหอม
ให้แคบหมู
ชิมเบิ่งก่อน อืม
ให้แคบหมู
กิน กินงัว
อืมอ่ำกรอบดีครับ
แคบงัวกับเอ่อ ตำไทย
กับตำแตง แคบหมูกับตำแตงแซ่บ
อืม เข้ากัน ครับปลาบุก อืม
อืม
น้องกับตำแตงครับ
ออกเข้ากัน
อืม เข้ากัน แคบงัว มันบ่อมน้ำมัน
เพิ่นเฮ็ดดีแหม
อืม
อยู่เชียงใหม่
เพิ่นเฮ็ดดีจั่งใดเพิ่นเฮ็ดแคบงัว
<laughs>
<coughs> เฮ็ดเยอะของขาวงัวจ้ะ อืมครับกินปลากระแทบ อืมแซ่บ ต้องแคบหมูมันงั้น มันหาแคบงัว
แคบวัว แคบ แคบหมูก็แซ่บแคบงัวเบิ่งเด้อ
อืม แคบหมูก็สิมีกลิ่นของหมู โอ้ยหิวจนมือสั่น อืมข้าวเหนียว
แคบ แคบงัวคือกินงัว
เหนียวก็ อืม ตัวแคบงัวเดี๋ยวนี้กว่า มันเสื่อมว่ามีเนื้อมั้ย
อืม
อืมแคบงัว อีสานบ่มีขายเด้อเนาะ
บ่อันนี้ซื้ออันส่งตรงจากเชียงใหม่ค่ะ
บ้านเฮาก็มีแต่หนังงัวกี้อะ กรอบดีครับ
ขอบคุณคุณแม่ทางจากเชียงใหม่เพิ่นฝากมาให้กิน
อืมขอบคุณครับ
พอดีอั่นบ้านเราข้าวแล้วเนาะ เราก็ส่งข้าวไปให้เลา
อืมต้องเข้าไปแลกครับแคบ
ไปแลกกับแคบงัวกับแคบหมู แม่เลาว่าอยากกินอันใด ทางเชียงใหม่ก็สิมีพวกแคบหมูแคบวัว อีกอันหนึ่งก็แคบควาย
เออแคบกล้วยนี่เคยกินแล้วครับเดี๋ยวนึง
รอบนี้เราส่งมาให้สองแคบก่อน
อืมปลากรอบ ของคำ
อร่อย แซ่บอีหลี
อืม น้ำหมกแดง มันตำเองก็ตำหลาย
อืม
ตำตางแก้ว เป็นเจียว ตำหลายก็เหมือน อืมบางอย่าง อันนี้ครับหมูมา
แคบหมู
ร่างการงานสั่งนี่เดี๋ยว
อันไหนคะ
แคบหมูเชียงใหม่ ตั้งกับแคบหมูบ้านเท่าเนาะ
ทางอยู่ค่ะ
อืมลองเสียง กรอบดูหรอ โอ้หิวจนมือสั่นแสดงว่าแซ่บอีหลี
ค่ะ
นี่ก็ของหนาวหนาวดอก
ลมตึงๆเลย
อาจจะเสียงร่มของมันเนาะ
เดี๋ยวไปกินบรรยากาศบันนางยุทธง
อืม ยังยังนะต้องไปกินของกินตั้งต้นมะกวางหมดละ
ได้ปลาสางมาแม่แม่ปลาคอเผาห่อนๆกับตำบักหุ่ง
อืม
แซ่บ เอาคอเผาใส่เกลือค่ะเอาเอาเกลือห้อยโอบไว้
มีพองมือเนี่ยย่างไข่มดแดง เผากี่ต้ม ย่างเกลือ อยากจะ หมักแบบไหน
แล้วแต่เมนูค่ะว่าเราสิกินแบบใดเอาแบบแปลกๆใหม่ๆก็ เราก็กินเทิงต้นบักกอก
ต่อไปนี่วาซาบิดอก อืมเดี๋ยวเบอร์ซาชิมิปลาคอยเนาะ
ซาซิมิไข่มดแดงแหม <laughs> เอาไข่มดแดงมาเฮ็ดซาซิมิเป็นหยัง
กินได้หมดแล้ว อืม
ให้ขึ้นจมูกหินๆน่ะ
อืมแซ่บมั่ว แซ่บแซ่บมันจะเนี่ยแซ่บแซ่บ เนื้อบันที่นี่สิได้ยกสดแล้วบัน
น้ำปลาร้าสูตรอีสานบ้านหนองฮี
อืมก็ ปลาแดกที่คนเนี่ย
ปลาแดกเข้มข้นน้ำปลาร้าสูตรอีสานบ้านหนองฮีค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวนี่ กวางทองเขาร่องครับกวางขาวสุด
หาว่าจะเอาสูตรใดผู้ใดสนใจลองอันสอบถามเข้ามาได้ค่ะ
เพราะสูตรต้นตำรับ ยี่สิบกว่าปี
สี่สิบ
โอ้สี่สิบครับต้นตำรับ อืมกับกล้วยจับ
แคปวัวแคปควาย
วัวกับกับงัว
แคปแคปควายรอบนี้ไม่ได้
ตอนไงครับมึง อืม
เดี๋ยวส่งข้าวไปรอบหน้าแล้วเดี๋ยวจะบอกให้แม่ว่าเอาเอาแคปควายด้วยแม่จะได้ทำอ่าทำลงเพจ คนอยากเห็นแปลกๆเนาะ
อืม บ้าบันที่นี่เขาก็จะเลี่ยมแล้ว
อืม
สำหรับมือก็แซ่บไปเลยเดี๋ยวห้องขอลาก่อน รับมือนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ